สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ It's A Myth Podcast ที่จะพาทุกท่านไปค้นหาความจริงเกี่ยวกับเรื่องราวความเชื่อต่างๆที่พวกคุณสงสัย วันนี้พบกับพวกเรา ต้า เติ้ล อีก และโน้ตครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีครัั
ับ
บ ถืออะไรมากินอ่ะเติ้ล
อกไก่ลีนๆนะพี่อีกเนื้อเน้นๆ กินเสร็จจะได้กล้ามแน่นอกสวยเหมือนพี่อาร์โนลด์ ชวาร์เซเนกเกอร์
เออเติ้ลหมายถึงเฮียตอนปัจจุบันหรือเปล่า นมใหญ่เชียวแต่ว่ามีความห้อยความย้อยแถมมาด้วย
นั่นมันเพราะเขาไม่ได้เล่นกล้ามโว้ย ไม่ใช่กินไก่จนนมโตนมห้อย
หยุดตั้งแต่ตรงนี้นั่นแหละครับ หยุดเถียงกันเถอะนะครับ หัวข้อเรื่องในวันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่มีมานานมากแล้ว และทุกวันนี้ก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับ ความเชื่อในวันนี้ก็คือกินไก่แล้วนมใหญ่จริงหรือไม่นั่นเอง พวกเราเชื่อว่าหลายๆคนล้วนแต่เคยได้ยินผู้ใหญ่บอกว่ากินไก่เยอะแล้วจะมีหน้าอกใหญ่หรือมีหน้าอกไว อย่างนี้พวกเราต้องเริ่มควบคุมปริมาณการกินไก่ของเราหรือเปล่า เราต้องระวังผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการกินไก่มากน้อยแค่ไหน ก่อนหน้าที่พวกเราจะตอบคำถามพวกนั้นได้เนี่ย เรามาเริ่มกันก่อนดีกว่าครับว่าความเชื่อนี้เป็นจริงหรือไม่ และความเชื่อนี้มีที่มาอย่างไง ไปรับฟังกันได้เลยครับ
อ่ะอย่างที่ต้าพูดไปแล้วนะครับ ทุกคนคงเคยได้ยินที่ผู้ใหญ่พูดกันว่ากินไก่เยอะแล้วนมจะใหญ่ หรือบางคนที่มีหน้าอกก็อาจจะเคยโดนบอกว่าเป็นเพราะกินไก่เยอะเหมือนกัน ซึ่งที่มาของเรื่องเนี่ยจริงๆมันมีความเชื่อมาตั้งนานแล้ว หลายๆคนเริ่มสังเกตตัวเองมากขึ้น และพบว่ามีหลายคนเนี่ยที่มีหน้าอกใหญ่ขึ้นกว่าปกติ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ก็คือส่วนใหญ่คนเหล่านั้นอ่ะก็ดันชอบกินไก่ และยังเคยมีข่าวที่แบบหนุ่มจีนเนี่ยกินไก่เยอะจนมีหน้าอกใหญ่ตั้งเต้าขึ้นมา แล้วก็เป็นข่าวดังอยู่ช่วงหนึ่งเลยครับ เนี่ยมันจึงทำให้ไก่ตกเป็นผู้ต้องหาของเรื่องนี้ไปโดยปริยาย สงสัยกันไหมครับว่าแล้วทำไมกินไก่ถึงนมใหญ่ล่ะ ในไก่มันมีอะไรหรอ ไก่ผิดอะไร จริงๆแล้วไก่ไม่ได้ผิดอะไรหรอกครับ แต่สารเร่งที่อยู่ในไก่ต่างหากที่เป็นตัวการ สารเร่งอ่ะจะถูกฉีดเข้าไปในไก่ หลักๆก็จะเป็นพวกฮอร์โมนเพศ เช่นเอสโตรเจน โปรเจสเตอโรน หรือว่าพวกเทสโทสเตอโรนทั้งหลายนะครับ ฮอร์โมนพวกนี้เนี่ยจะถูกฉีดเข้าไปเพื่อทำให้ไก่เจริญเติบโตได้ไว น้ำหนักตัวเยอะ แล้วก็อยากอาหาร ทำให้โตไวทันกับความต้องการบริโภคของตลาด แต่ว่าฮอร์โมนพวกนี้ครับ ก็อาจจะตกค้างอยู่ในเนื้อไก่ตอนที่เรานำไปบริโภคได้เหมือนกัน ส่งผลให้เมื่อเรากินไก่เข้าไปแล้วครับ เราก็จะได้รับฮอร์โมนพวกนี้เข้าไปด้วย และผลกระทบจากการรับฮอร์โมนเข้าไปมากๆเนี่ย มันก็จะทำให้ร่างกายเรามีฮอร์โมนที่ไม่สมดุล มีการเปลี่ยนแปลงทางร่างกาย เช่นหน้าอกใหญ่ขึ้น น้ำหนักเพิ่ม อารมณ์แปรปรวน หรืออาจจะทำให้ประจำเดือนมาไม่ปกติ และอาจจะเสี่ยงที่ทำให้เป็นโรคสาววัยผิดปกติสำหรับเด็กๆได้เหมือนกันนะครับ
แล้วไก่ที่เรากินอยู่ในปัจจุบันเนี่ยมันยังมีสารเร่งอยู่ไหมนะ นี่น่าจะเป็นคำถามที่อยู่ในใจของหลายๆคนเนาะ คำตอบก็คือไก่ในท้องตลาดส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้มีการฉีดสารเร่งแล้ว
มันจะเป็นไปได้ยังไงล่ะครับ ปริมาณไก่ในท้องตลาดมันเยอะมากเลยนะ ใครจะใครมันจะไปควบคุมมันได้อะ
ใช่ละครับ ลำพังแค่คนคงสู้ไม่ไหวนะครับ มันก็เลยต้องมีหน่วยงานที่รับผิดชอบเนี่ยเข้ามาควบคุมไม่ให้มีการใช้สารเร่งในอุตสาหกรรมสัตว์ปีก อย่างในไทยเราเองนะครับ ก็เคยมีเหตุการณ์เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับ ที่กระทรวงสาธารณสุขได้มีคำสั่งเพิกถอน แล้วก็ห้ามใช้ยานามว่า เฮกโซเอสตรอล นะครับ ซึ่งในขณะนั้นเองเนี่ยถูกจัดว่าเป็นยาที่ใช้รักษาสัตว์ แต่ว่ามีสมบัติไม่ต่างจากสารเร่งการเจริญเติบโตเลย นอกจากนี้เนี่ยกระทรวงเกษตรแล้วก็สหกรณ์นะครับ รวมไปถึงสหภาพยุโรปเนี่ยที่เป็นประเทศคู่ค้าสำคัญของไทยเรา ก็ยังประกาศห้ามใช้ฮอร์โมนเร่งการเจริญเติบโตในการเลี้ยงสัตว์อีกด้วย จึงเป็นไปได้ยากมากเลยครับ ที่อุตสาหกรรมเนื้อไก่เนี่ย จะมีการใช้ฮอร์โมนเร่งการเจริญเติบโต เพราะว่านอกจากจะผิดกฎหมายประเทศแล้วเนี่ยยังขัดต่อข้อบังคับของประเทศคู่ค้าสำคัญอย่างสหภาพยุโรปอีกด้วย คือง่ายๆนะครับ ไม่ทำซะยังจะดีกว่า แต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันก็ยังเป็นไปได้ที่มีการใช้สารเร่งอยู่ เพราะว่านอกจากในผู้ค้ารายใหญ่ในประเทศไทยเรา ก็ยังมีผู้ค้ารายย่อยที่อาจจะยังไม่ถูกตรวจสอบอยู่เหมือนกัน ลองจินตนาการดูนะครับ เวลาคุณไปซื้อไก่ที่ตลาดเนี่ยคุณก็คงไม่มานั่งทดสอบมันหรอกเนาะว่ามันมีสารเร่งหรือเปล่า ทั้งนี้เราก็ไม่ได้หมายความว่าผู้ค้ารายย่อยทุกคนจะใช้สารเร่งหมดทุกคนนะครับ เพียงแต่ว่าเวลาจะเลือกซื้ออะไรก็ควรพิจารณาให้ดีๆ เพราะทุกวันนี้นะครับมีผลิตภัณฑ์เนื้อไก่มากมายที่มาจากโรงงานที่มีมาตรฐาน และเพิ่มความมั่นใจให้เราเรื่องการไม่ใช้สารเร่งได้ แต่ทั้งนี้มันก็ขึ้นอยู่กับคุณผู้ฟังแล้วล่ะครับ ว่าจะเลือกแบบไหน อย่างไรก็ตามนะครับ ด้วยวิวัฒนาการและเทคโนโลยีที่ก้าวหน้ามากขึ้นทุกวัน ทำให้ไก่โตเร็วได้แบบทุกวันนี้ โดยที่ไม่ได้มีสาเหตุจากการใช้สารเร่งใดๆ แต่เป็นเพราะกระบวนการคัดเลือกสายพันธุ์ตามธรรมชาติ โดยเลือกสายพันธุ์ที่แข็งแรงประกอบกับการเลี้ยงในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมนั่นเอง ดังนั้นการกินไก่ทุกวันนี้แล้วนมใหญ่ คงไม่ได้เป็นเพราะสารเร่งแล้วแหละ น่าจะมาจากสาเหตุอื่นมากกว่า เนอะทิมมี่
ถูกต้องแล้วครับพี่อีก ในทางการแพทย์และวิทยาศาสตร์ จะว่าด้วยสาเหตุของขนาดหน้าอกที่ใหญ่ๆเนี่ย หลักๆแล้วจะมีทั้งหมดคร่าวๆอยู่ประมาณห้าปัจจัยครับ ปัจจัยที่หนึ่งก็คือกรรมพันธุ์ เฉกเช่นเดียวกับยีนที่ควบคุมลักษณะของผม สีผิว ความสูง แล้วก็ลักษณะพันธุกรรมอื่นๆ ขนาดของทรงอกก็ถูกควบคุมด้วยยีนเหมือนกัน แต่นั้นมันหมายความว่ายีนจะการันตีว่าคุณจะมีหน้าอกคับซีเหมือนคนในสายเลือดนะครับ เพียงแต่ว่าคุณจะมีแนวโน้มที่จะมีหน้าอกขนาดใหญ่มากกว่าคนที่มีประวัติในครอบครัวที่ว่าโตมาในคับ A ปัจจัยที่สองก็คือน้ำหนักตัว หน้าอกเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนากล้ามเนื้อของร่างกาย เมื่อเราน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้น กล้ามเนื้อในส่วนของหน้าอกก็เพิ่มขึ้นด้วย ซึ่งถ้าย้อนกลับมาในเรื่องของการกินไก่ก็อาจจะเป็นไปได้ครับว่านมที่ใหญ่ขึ้นนั้นน่ะไม่ใช่เพราะสารเร่ง แต่เนื่องมาจากโภชนาการของอาหารที่เราบริโภคเข้าไปนั่นเอง ปัจจัยที่สาม การออกกำลังกาย การทำให้นมใหญ่ขึ้นเนี่ยสามารถสร้างได้เหมือนนักเพาะกายเลยครับ ออกกำลังกายส่วนหน้าอก เช่นวิดพื้นหรือยกน้ำหนักอะไรต่างๆพวกนี้ ที่เป็นการสร้างกล้ามเนื้อ ก็ทำให้หน้าอกเนี่ยสามารถขยายใหญ่ได้ครับ แต่ลักษณะจะแตกต่างกันเล็กน้อย เพราะกล้ามหน้าอกที่สร้างจะมีลักษณะแข็ง และก็แตกต่างจากหน้าอกปกติครับ ปัจจัยที่สี่ ยาคุมกำเนิด นอกจากที่จะป้องกันการท้องและควบคุมประจำเดือนได้แล้ว การบริโภคยาคุมเนี่ยมีผลโดยตรงกับขนาดหน้าอกเลยครับ เนื่องมาจากเอสโตรเจนและก็โปรเจสเตอโรนในยา มีผลทำให้เกิด edema หรืออาการบวมในช่วงทรวงอกทำให้หน้าอกใหญ่ขึ้น ผมคิดว่าคุณผู้ฟังน่าจะเคยได้ยินมาบ้างนะครับ เพราะว่า trans woman ในสมัยก่อนเนี่ยก็ได้มีการใช้ยาคุมในการเพิ่มขนาดหน้าอกกันมากมายเลย ปัจจัยที่ห้า การตั้งครรภ์ นี่อาจจะเป็นปัจจัยหลักก็ว่าได้นะครับที่ทำให้สาวๆมีหน้าอกที่ตูมขึ้นมา เพราะว่าร้อยละร้อยของผู้หญิงที่ตั้งครรภ์เนี่ยมีขนาดหน้าอกที่ใหญ่ขึ้น ซึ่งในทางการแพทย์เนี่ยเราจะเรียกว่า pregnancy boobs การตั้งครรภ์ในอาทิตย์ที่ หกถึงแปด เนี่ยคุณแม่จะเริ่มรู้สึกว่ามีว่านมเนี่ยมีขนาดใหญ่ขึ้น แล้วก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆตลอดการตั้งครรภ์ ซึ่งอาจจะใหญ่ขึ้นไปถึง หนึ่งถึงสอง คัพได้เลย สาเหตุเนี่ยเนื่องมาจากขณะที่ตั้งครรภ์เนี่ยฮอร์โมนเพศหญิงจะมีการหลั่งออกมาเป็นจำนวนมาก ซึ่งฮอร์โมนเหล่านี้เนี่ยนะจะไปกระตุ้นต่อมน้ำนมเพื่อเตรียมพร้อมการให้นมบุตรหลังคลอด และก็การกระตุ้นนั่นแหละครับเป็นสาเหตุหลักของการเพิ่มการเจริญเติบโตของกล้ามเนื้อบริเวณหน้าอกทำให้หน้าอกบึ้มขึ้นมาใหญ่มโหฬาร ถ้าคุณผู้ฟังท่านไหนต้องการที่จะมีขนาดหน้าอกที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ตั้งครรภ์เลยครับผม ได้ผลอย่างธรรมชาติแน่นอน
อืมจากที่ฟังมาทั้งหมดเนี่ยก็พอจะสรุปได้นะครับว่าคำว่าหน้าอกใหญ่เนี่ยมันต้องแบ่งไปอีกว่าอะไรใหญ่เพราะอะไรใหญ่เพราะกล้ามเนื้อใหญ่เพราะไขมันใหญ่เพราะฮอร์โมนและอื่นๆอีกมากมายนะครับ ที่แน่ๆเนี่ยอย่างหนึ่งที่ค่อนข้างจะชัดเจนเลยจากข้อมูลที่เราค้นคว้ามาการใช้สารในไก่เนี่ยก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัดแล้วดังนั้นเนี่ยความเชื่อดั้งเดิมที่บอกว่ากินไก่แล้วนมโตเพราะสารเร่งนั้นไม่จริงนะครับ แต่อย่างไรก็ตามไม่ว่าที่มาของไก่จะมาจากผู้ค้ารายย่อยหรือรายใหญ่จากแหล่งที่น่าเชื่อถือหรือไม่ก็ตามก็คงไม่ใช่ทุกคนที่จะมานั่งตรวจสารเร่งก่อนจะนำเนื้อไก่ไปประกอบอาหารใช่ไหมล่ะครับ ดังนั้นตราบใดที่คุณยังทานไก่อยู่ก็ให้นึกถึงสารเร่งที่อาจจะมีอยู่ได้ตลอดเวลา ส่วนการกินไก่ทั้งแบบที่เหมาะสมหรือไม่เหมาะสมในปัจจุบันเนี่ยต่างก็สามารถทำให้นมโตได้เช่นกัน ต่างกันแค่ว่าคุณอยากได้นมโตแบบไหนล่ะแข็งแรงบึกบึนเหมือนนักเพาะกายหรือตั้งเต้านุ่มนิ่มน่าบีบน่าตีเพราะไขมันสะสมดีล่ะ ทั้งสองแบบที่กล่าวมาเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับสารเร่งนะครับ แค่ว่าการกินไก่เยอะๆเนี่ยเช่นไก่ทอดเนี่ยนมใหญ่อาจจะมาจากไขมันที่เยอะเกินไปก็ได้ ส่วนการกินไก่โคตรลีนและหมั่นออกกำลังกายสม่ำเสมอ ก็สามารถทำให้คุณมีกล้ามอกที่สวยสวยงามแน่นๆเช่นกันนะครับ เลือกเอานะครับว่าอยากได้แบบไหนแต่ที่แน่ๆเนี่ยผมบอกเลยว่าผมจะไม่กินไก่เยอะไปแน่นอน เพราะไก่เพิ่มความเสี่ยงต่อโรคเกาต์นะครับ อันนี้เป็นความจริงเนาะ สำหรับ It's A Myth วันนี้ก็ขอลาไปก่อน อี พี ถัดไปจะเป็นเรื่องอะไรติดตามกันต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ครับ
ับ